ดีครับ วันนี้หนุ่มพนาชาแนลจะมา นำเสนอ สินค้าตัวใหม่ต้นไม้ตัวใหม่ยอดนิยมในช่วงนี้นะครับ นั่นคือต้นเส่น่ห์จันทน์ขาวนะครับ หนุ่มพนาก็มีอยู่ สี่ห้าต้นครับ นี่คือต้นแม่ของครับ นี่ต้นลูกครับ คือต้น หน่อครับผมที่ แยกออกมาครับ จะ ปักชำไว้ครับ จะมีหน่อขึ้นมาสี่ห้าหน่อนะครับผม คือ ต้น ที่ ตัดยอดครับผม ยกยอดครับ แล้วก็เอามาใส่ในตู้อบครับ มีอยู่สองต้น เริ่มแทงหลอดมาหนึ่งหลอดครับ ก็มีสองใบครับผมก็คือยกยอดครับ ใบใหญ่ สองต้นนะครับ ส่วนการผ่าตาเดี๋ยวถุงการขยาย โดยการผ่าตา จากต้นแม่นะครับ หลังเวลาผ่านไปร่วมสองอาทิตย์แล้วครับ ตาก็เริ่มปิ่มๆออกมาบ้างแล้วครับ ในด้านในนะครับ ครับ เห็นไหมครับเพื่อน นี่ตา ของเส่น่ห์จันทน์ขาวเริ่มปิ่มๆออกมากันเยอะแล้วครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพรีเซนต์เรื่องว่า ดินหรือการดูแลรักษาต้นจันทน์หลังจากเรา ได้ต้นจันทน์ขาวมาต้นหนึ่งครับ ดิน ดินที่ปลูกต้นเส่น่ห์จันทน์ขาวครับ ควรเป็นดินโป่งนะครับผม ดินโป่งผสมใบดินใบก้ามปูครับผม ผสมกับกาบมะพร้าวแล้วก็ ดินร่วนนิดหน่อยนะครับผม ที่ผมใช้ปลูกนะครับ ก็พูดง่ายๆคือดินปลูก ต้นบอนหรือต้นไม้ทั่วๆไปที่ให้เน้นให้ โปร่งระบายอากาศได้ดีนะครับนี่คือดินที่เราใช้ปลูกต้นเส่น่ห์จันทน์ขาววันนี้นะครับ ขาวของหนุ่มพนาชาแนลก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ ซึ่งดินปลูกก็ คล้ายๆกันนะครับ มันก็เป็นเส่น่ห์จันทน์ขาวสายพันธุ์ต่างๆครับ มีจันทองครับ ต้องเก็บอย่างดีครับช่วงนี้ ครับ นี่คือการดูแลรักษาต้นเส่น่ห์จันทน์ขาวครับ ดินปลูกก็เหมือนผมบอกนะครับ ดินปลูกเส่น่ห์จันทน์ขาวก็เน้นดิน ร่วนซุยครับ ผสมกับมะพร้าว ใบก้ามปูครับ นี้ปลูกมาได้ หลายเดือนแล้วนะครับ ตัวนี้แยกมาประมาณสามเดือนครับ การดูแลรักษา หลังจากเราเตรียมดินปลูกแล้วเราแยกหน่อของต้น นี้มาแล้วก็ แล้วก็ปลูกได้เลยนะครับ เน้นให้ดินโปร่งนะครับ การปลูกเรา ตามกูรูที่แนะนำมาก็บอกให้ใส่ ไส้เดือนไปตัวสองตัวครับ อันนี้ผมใส่ไปสองตัว ตัวน้นใส่ไปตัวหนึ่งครับ เพื่อให้เขาช่วยย่อยอาหาร เพราะ ต้นเสน่ห์จันทร์เขาจะชอบดินโปร่งๆและ มูลของ ไส้เดือนจะเป็นปุ๋ยชั้นดีครับผม การดูแลรักษานั้นก็ไม่มีอะไรมากมายครับ เสน่ห์จันทร์ขาวเป็นไม้ที่ไม่ค่อยชอบน้ำเท่าไหร่นะครับผม จะชอบน้ำลด สามสี่ วันที เขาชอบความชื้นแต่ก็ไม่ถึงขั้นแฉะครับ เราดูแลรักษานางก็ ไม่ต้องรักมากครับ รักน้อยๆน้องแหละ น้องไม่ค่อยชอบน้ำเท่าไหร่ สามสี่ วันลดน้ำทีครับผม สังเกตดูใบครับ เพราะเรามือสมัครเล่น ตัววัดความชื้นอะไรแล้วเราคงไม่มีแล้วครับ นี่คือเสน่ห์จันทร์ขาว ของหนุ่มพนาวันนี้นะครับ ใบใหม่ออกมาสวยแล้วครับ นนแตกหลอดมาอีกหนึ่งหลอดนะครับ มันหลอดเล็กครับกำลังแตกมา ครับ นี่นี่คือต้นต้นแม่ครับ นี่ต้นลูก ที่ขยายออกมาครับผม การเลี้ยงดูก็ ไม่มีอะไรยุ่งยากครับผม ให้น้องเขาอยู่ได้รับแดดตอนเช้าประมาณ เจ็ดแปดโมงช่วงนี้แหละครับ ให้น้องได้รับแดดบ้างครับ นั่นคือแดดด้านนอก จะส่องด้านหลังบ้านมาครับ ให้แดด ลำไหลส่องมาถึงน้องบ้างครับผม ว่าเสน่ห์จันทร์ขาวไม่ชอบเสน่ห์ต่างๆครับ จะไม่ชอบแดด จ้าเท่าไหร่ครับ จะชอบร่มๆลำไรครับผม จะเจริญเติบโตดี สวยครับเสน่ห์ตัวนี้ กำลัง เป็นที่ นิยมมาก ที่มาแรงตัวหนึ่งในตอนนี้นะครับ นี่คือเสน่ห์จันทร์ขาว ของหนุ่มพนาชาแนลที่ เพาะเลี้ยงไว้นะครับผม ใครมีข้อเสนอแนะ เรื่องการปลูกเสน่ห์จันทร์ขาว ก็แนะนำได้นะครับว่า เป็นยังไง นี่ผมปลูกร่วมสองเดือนครับ ได้ต้นมาขนาดนี้ก็ถือว่า น้องเจริญเติบโตได้ดีนะครับ ส่วนต้นนี้ก็เป็นเสน่ห์จันทร์ดำ ครับผม จันทร์ขาวครับนี่วันนี้ผมจะเน้นเรื่องเสน่ห์จันทร์ขาวครับ เพราะ ตอนนี้จะเป็นไฮไลท์ของ ต้นไม้ ก็ว่าได้ครับเสน่ห์จันทร์ขาวแต่ใบเขาสวยงามมากนะครับ การเลี้ยงดูไม่ยุ่งยากอะไรมากมายครับ ก็ ให้น้ำปกติ สามสี่ วันก็ให้น้ำทีหนึ่งครับ ใบเขาสวยนะครับ ใบเป็นเป็นเอกลักษณ์ดี นี่คือต้นเสน่ห์จันทร์ขาวแท้ครับ ครับผมคลิปการดูแลรักษา ต้นเสน่ห์จันทร์ขาวให้ สวยสดงดงามก็ คงมีเพียงแค่นี้ครับผม เดี๋ยวถ้าต้นโตอีกนิดนึงเดี๋ยวผมจะ จัดทรงพุ่มเขาให้สวยงามอย่างต้นแม่ครับผม อันนี้เขากำลังออกใบสามใบ นี่แยกมาได้ประมาณเดือนหน่อยๆครับ ที่แรกก็มาหนึ่งใบครับ อันนี้แตกใบใหม่มาสองใบ สวยสดงดงามเลยครับ นั่นคือกำลังแทงหลอดมาอีกหนึ่งหลอดครับข้างล่างครับ ครับผมคลิปการเยี่ยมชม การดูแลรักษา ต้นเสน่ห์จันทร์ขาวของกระผม วันนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับผม เอฟ ซี ท่านใด มีเสน่ห์ต้นจันทร์ขาวอยู่ในมือก็ ดูแลรักษาดีๆนะครับผมเพราะกระแสจันทร์ขาวตอนนี้ น้องก็มาแรงมากๆนะครับ ขอบคุณมากครับ ใบเขาสวยจริงๆครับ นี่คือน้องเสน่ห์จันทร์ขาวของกระผมครับ